สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้พบกับเมนูเช้านี้พี่น้องค่ะ ไก่ย่างพี่น้อง ไก่ย่างใหญ่ๆ ค่ะพี่น้องค่ะ บ่แม่นอันนี้นะคะพี่น้อง ไก่ย่างบ้านเราค่ะพี่น้อง ต้มไข่ ตำบักหุ่งพี่น้อง
ไก่ย่างมันเป็ดเทศ
ตำบักหุ่งยั่วๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ผักตาหนึ่งค่ะพี่น้อง ผักคอตาหนึ่งค่ะ
นั่งเฝ้าแกให้ค่ะ
อย่าไปใกล้เก๊กค่ะ กับข้าวเหนียวพี่น้องค่ะ ข้าวเหนียวคู่ใจพี่น้อง นำไปเลยค่ะ มันเปียกขึ้นมานั่นหลาย นี่เสร็จ <laughs> ได้ยองเข้า ไหนค่ะ ได้ยองเข้าค่ะ มาค่ะ นั่งค่ะ น้ำตาลฉันตกค่ะ
ไก่เครื่องตัวเขามาขายเลย
ใครรู้ แล้วขาย แล้วเขาไปสั่งอย่าง
ได้ข้าวเจ้า
แล้วเขาสั่งอย่างที่ไม่ข้าวเจ้า
แกงเขียวหวาน
มันน่ามันเศร้าบัดหนาวบัดสวยแม่บัดฮ้อน ทำมาเดี๋ยว เอ้ย แล้วมันยังพี่น้องค่ะ ผักคอด เพื่อนจะมาต้มไข่ ต้มไข่สดๆ พี่น้องค่ะ ยำบักตูมค่ะ ขอบคุณมาก พี่น้องค่ะ ข้าวเช้า กรอบๆ พี่น้อง ผักกรอบๆ ไข่ใหญ่ๆ หมดแล้วค่ะ กินหยังก็เหงื่อแตกพี่น้องหมู่เจ้าค่ะ เอาแต่สิฮ้อนสิหนาวเหงื่อแตกลูกเดียว ขอโทษขออภัยหลายๆ ค่ะ หมูยออุบลพี่น้อง
สติค่ะ
หมูยออุบลแซ่บๆค่ะ
ว่าหมูยออุบลอะไรคะสภาพ
อ๋อ
แป้งอับปะค่ะ
สมัตอุบล
พูดความเท็จเหรอท่าน
หืม
จะบอกความเท็จด้วยนะ
มาแล้วทันมาแล้ว งาม
มาแล้วอ่ะ
ใจกำลังรถไปๆอยู่
เพื่อมากินข้าวเช้าเพื่อถามหาข้าวเหนียว
คืน คืน คืนเป็นมื้อได้หญิง กับพี่น้องก็แล้วงานค่ะ ไม่เวลาไปลงคลิปพี่น้องค่ะ คลิปน้อย ไม่ดีเห็นไหม คำเดาก็เถอะ หญิงเปิดเพลงกากีฬาเนี่ย หญิงเปิดเพลงกากีฬาเนี่ย เขากำลังเปิดเพลงกากีฬาท่าน
60 บาทยังก็ได้หน่อยแต่ดารา
เพลงกากีฬาปะคะ
โง่ลงมาแล้วค่ะละ
ฮะ
เอาไม่ได้อะไรบ้าง
มาแข่งเชียร์หญิง
เย้ ส่งส่ง
เว้ย ส่งอันเดอร์เด้อหญิง
เรียกก็ท่าน
เอาอย่างที่คือ
ไปคุณแล้วคุณแล้ว
ส่งส่ง
ตรงนี้เกี่ยวสิ
ส่งไว้
ส่งยี่ห้อหยังละท่าน
อันเดอร์ค่ะ พันกว่า
เด้ เออ เขาทำพันกว่าค่ะ
ส่งกะหรี่ค่ะ
สมมติสั่งตั้งอาดิดาสอยู่นี่ไม่ได้หญิง
ค่ะ
กับอะไรอย่าง ค่ะ ที่เพจที่นี่ดิ
เราค่ะรู้ค่ะเขาทำมันพันกว่าค่ะ นั่งค่ะนี่ยังไง
แกใช่ป่ะ ส้มกะหรี่ค่ะท่าน
นั่งค่ะ
เอาน้องยาวคือมากสวยน้องเพีย
น้องยาวกินข้าวแล้วค่ะ นึ่งปลาค่ะ
นึ่งปลาทะเลสำลีติ
เอาคือเขาเรามาม่า
เอาไม่มาเดี๋ยวเขาเป็นพอรวนเนาะ เอา
เขาบ่ได้เว้าหยังเด้อ
นะคะอ่ะพี่น้องสุดอ่ะ เอาสุดมาพี่ ผมมาจังหน่อย
ตั้งแต่เขาได้ห้องก็ได้อันหยองเขาเด้อ
เอ้ยเสียงของฉันหลายมันจังหวะยับอันนี้นี่ไหม
พอแล้ว น้ำปลามันเนี่ย
โทรศัพท์คือบ่มาอ่าน
ข้าวเหนียวตาหนึ่งค่ะ ฮะ
โทรศัพท์คือบ่มาอ่านเมน
ไอ้ไม่ได้ใช้อัดคลิป
เอาสิ
เขาท่าแป้งเขาบ่ยังแหวนเลย
อ้าวเขาต้มแม่อะไรเพื่อเหตุแม่เธอติ
อืมทางแค่เรามาฝาก
เขาต้มแก้วบ่
เอาคือหายฮะ เอาคือหายเฮ้า
เอ้า
เจ้าหน้าที่แล้วคลิปฉัน เยี่ย
ยังมาสูมาอยู่นี่
เยี่ย ยังเจ้าขี้เติมว่าแบบนี้ได้เหยียงเขาคฤหัสถ์ใหญ่เด้
ง่ายตึง 7 นาที
โอ้ยพี่น้องยากยากพี่น้องขามันทีคับแคบพี่น้องสนับสนุนพี่น้องขายได้คฤหัสถ์ใหญ่ไปไว้ค่ะพี่น้อง เอา ยังไงท่านคุณเบิ้งซ้อน ส่งสด
ต้องเรียกคนนั้นมาแต่สู
นี่แต่ส่งไส้ไปย่ำนั่นย่ำขึ้นรถไปอุดร
บอลา
เดี๋ยว
ใส่นอนไป
เนี่ย
แล้วหาไม่ได้ทันแล้วไปเกาหลีป่ะพี่
อืม
แวะปลาลินนะ
จะว่าได้ทันแล้วไป ลีบ่ะ ลีเดอร์บ่ะ
ค่ะ
เอา
พระจันทร์จะเก่งแค่มาทีละนั่นโอ้สองอย่างอยู่
บ่เลิศบ่แซ่บอัน
มันปิดเนาะก็บ่เข้มข้นแล้วนะอยู่นะอันบ่เข้มข้นอ่ะงงๆพอ
อืม พี่พ่อจะขายมา
ของแพงหรือเปล่า
ทำ
เอาลงข่าว
จะว่าต้นอ้อยไปอีหยังกับว่าคือขึ้นหาคำ
อืม
ต้นอ้อยไปยังมาคือขึ้นหาคำ
ปากนี่กอง
เอาจิ้มไป
พาเนี่ยไปซื้อร้านนั่นเด่น อ่าบักสมนี่ล่ะเพิ่มเพิ่มสันมาเนาะบ่ต้องมาดอยรอบแล้วจังมันสิบักสมเนี่ย
เขารู้อยู่จะมาแล้วเขาบอกให้ทำ
เอาสิ
อืมนั่นทางเราเป็นอีหยังจะเป็นอีหยังจะขึ้นหนาดับ
เอาปาก
ผิวแห้ง
เห็นแล้วอยู่เขามาแจกมาคือว่าเป็นต่างๆซ่อไปเลย
พี่น้องค่ะ แซ่บๆนำกันค่ะ
ใกล้จบบ่ ใกล้
ได้อยู่
การหย่าทุกคู่รักทุกเพศสามารถจดได้ทุกวัน23นี้ ไปเป็นต้นจด
จดยังไงคะผัวเขามีทะเบียนอยู่ค่ะ เอามาแม่น
เตะ
เดี๋ยวจะซื้อใครก็ไปก่อน
จราจร
จะได้จอดที่ไหน
ไม่เกินใช่บ้าน รถขาใคร
เขาอยากเรียกใครสบะเรียกไก่สบะ
รับมา ผักสดพี่น้องค่ะ ผักสดผักหลายค่ะพี่น้องแง้มนี่ค่ะ เพราะว่าจะเป็น
ขาตั้งกล้องสีชมพูที่ใส่
เนื้อรสก็เห็นยังครับ
ถึงแล้วใช่ไหม
ฮะ
แล้วก็จะไลฟ์สดเพจในไงคะ ยึดทิวรี่พ่อไปทั่วค่ะ
นี่รถ เออ นี่หน้ารถเลยท่าน
ข้ามไปเอาค่ะ
ฮะ
ข้ามไปเอา
เลยสดจังเลย แล้วนาเดชน์เขาจะตั้งเครื่องก็มี
เออ thank you นี่แหละ มันย่ำเอาไว้นี่ไม่ใส่เลย
ขี้ฝุ่นแล้วท่านติดดังนะย่ำแกะออกนะ
กระดาษทิชชู่ท่านเอา
แล้วหันละอนามัยแล้วพี่เจ้าน่ะ
สติ
ก็มันหัวใจหงา
ว่าไอ้น้ำไม่กินนะ
ฮะ
ว่าเออน้ำไม่กิน
ไม่เมื่อกินหรอก
แล้วสั่งอันนั้น นั่นไม่เท่านั้นไม่กินฉันซื้อมาไหนทั้งต้มทั้งอันกินน้ำกัน เข้ากันนี่
ซื้อมาอย่างไก่หัวมันบ่แสบเลยนะ
เอามันก็แซ่บอยู่ท่าน
แซ่บอยู่ค่ะมันใหม่ค่ะมันกรอบ
มันแซ่บอยู่มันร้อนน่ะ พอเนาะ ไม่ค่อยพี่น้อง เอาพี่น้องคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่น้อง
สถานที่เพียงพอ
อิ่มแล้วพี่น้องค่ะ สถานที่อุปกรณ์ สถานที่มาเพียงพอสนับสนุนคฤหาสน์ใหญ่ค่ะ พี่น้องไลฟ์สดส่งซุปเปอร์แตงค่ะ เดี๋ยวค่ะ ให้ได้ตาหนึ่งค่ะ ถึงจะทำได้พี่น้องค่ะ
อ่ะ สวัสดีครับ
เอาเด้อ
คำขวัญนั่นคือว่าใส่